สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN หนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพามารีวิวเซิร์ฟจีนกันอีกแล้วนะเซิร์ฟจีนตอนนี้นะครับก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะคลิปที่แล้วก็คือ patch หนึ่งจุดสามแปด patch นี้ของเขาเนี่ยจะมีการอัปเดตเข้ามาที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะอัปเดต เปลี่ยนรูปแบบของ biome ต่างๆไปนะครับ ก็มีหลาย biome เหมือนกันนะที่เปลี่ยนไปนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูอีกหนึ่ง biome ที่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับก็คือ biome เกาะลอยฟ้านั่นเองนะครับคลิปนี้ผมจะพามาดู biome เกาะลอยฟ้าก่อนนะว่าเขาเปลี่ยนอะไร biome นี้ไปบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคไป ให้ดูน้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs> จากคลิปที่แล้วที่ให้ดูไปนะครับดูน้ำใน patch ปัจจุบันเนี้ยจะมีความแบบสมจริงมากยิ่งขึ้นเห็นไหม มาถึงแล้วนะครับนี่ก็จะเป็น biome ที่เป็นเกาะลอยฟ้าที่อัปเดตใหม่นะ นี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะ ลองดูได้นะครับนี่ อันนี้เป็น biome เกาะลอยฟ้านะครับไม่ใช่ biome อื่นนะครับเห็นไหมมีนกตัวสีฟ้านี้อยู่นะครับนี่นกตัวนี้ก็จะอยู่กับเกาะลอยฟ้านะครับอีกอย่างหนึ่งที่บอกได้ว่าเป็น biome เกาะลอยฟ้ายังไงก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีเกาะลอยฟ้าแบบนี้อยู่เนาะ นี่นะ ซึ่ง หลายๆคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่าเออทำไมถึงไม่เหมือนกับเซิร์ฟไทยนะครับแน่นอนครับเซิร์ฟไทยก็ยังเป็นเกาะลอยฟ้าอยู่เนาะเพียงแต่ว่าเซิร์ฟจีนในตอนนี้เขาเป็นเกาะลอยฟ้าสลับกับภูเขาสูงที่เป็นแบบภูเขาหน้าผาสูงชันนะครับไม่ใช่เป็นแบบที่ราบเหมือนเซิร์ฟไทยในตอนนี้นะครับก็ เซิร์ฟของเซิร์ฟจีนเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็นภูเขาแบบนี้ภูเขาสูงๆที่เป็นหน้าผาสลับกับตัวที่เป็น ตัวเกาะลอยฟ้าแบบนี้ก็จะมีเถาวัลย์แบบนี้อยู่นะครับนี่ เห็นไหมต่อขึ้นมาบนเกาะลอยฟ้าเลยนะครับก้อนเมฆก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ซื้อขายกับพ่อค้านะครับเซิร์ฟไทยนะครับก็อาจจะต้องหาทางขึ้นเอาเองนะครับก็คือถ้าใครมีปีกของบอสงูก็อาจจะขึ้นง่ายหน่อยเนาะหรือถ้าใครที่มีบล็อกเยอะๆก็อาจจะต่อขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟจีนในตอนนี้นะเขาก็จะมีแบบภูเขาอย่างเงี้ยอยู่ติดกับตัวเกาะลอยฟ้าเลยนะครับนี่เห็นไหม เราก็สามารถที่จะปีนขึ้นมาบนภูเขาตรงนี้แล้วก็ต่อบล็อกขึ้นไปอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นดอกไม้เรืองแสงนะสามารถเก็บได้นะครับดอกไม้เรืองแสงต้นนี้ เก็บได้หมดเลยนะครับ ขึ้นมานะก็จะเป็นร้านค้าของพ่อค้าปกตินะครับพ่อค้าที่อยู่บนเกาะลอยฟ้าแต่ก่อนผมก็จะเรียกว่าทูตสวรรค์เนาะ <laughs> พ่อค้าทูตสวรรค์นะครับก็คือเขาอยู่บนเกาะลอยฟ้า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับด้านล่างด้านล่างก็จะมีทุ่งดอกไม้นะเห็นไหมสีฟ้าๆในแบบเล็กๆอ่ะ ผมลงไปให้ดูนะครับนี่ ก็จะมีทุ่งดอกไม้แบบนี้อยู่ใจกลางไบโอมนี้เลยนะครับนี่ อันนี้เป็นสีฟ้านะ สลับกับหน้าผาสูงชันแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ นี่เลย แล้วก็บางจุดก็จะสลับกับป่าแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นป่าปกตินะครับ ด้านล่างก็จะเป็นป่าเนาะ ด้านบนก็จะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับ ไม่ใช่เป็นที่ราบเหมือนเซิร์ฟไทยในตอนนี้ใช่ไหม เซิร์ฟไทยก็จะเป็นที่ราบนะครับ ก็มีต้นไม้บ้างนะครับ แต่ก็จะเป็นแบบที่ราบอะ ไม่ใช่ภูเขาเนาะ นี่เห็นไหมก็จะยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ โอเค สุดตรงนี้นะครับสำหรับเกาะลอยฟ้านะครับ แล้วก็ เห็นร้านพ่อค้าสองจุดนะ ด้านล่างนี่มีอีกจุดหนึ่งเห็นไหม มีไก่ล่อนด้วยนะครับ นี่เห็นไหม <laughs> อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ แหม สบายเลยนะ ไก่ล่อนอยู่บนยอดเขา ไม่ได้อยู่บนเกาะลอยฟ้าแล้ว โอเค มาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นเกาะลอยฟ้าประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้มีต้นมะพร้าวด้วย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เป็นเกาะลอยฟ้านะครับ ดอกไม้ดอกนี้สามารถเก็บได้นะ ดอกเรืองแสงแบบนี้ ผมจะเก็บให้ดู เห็นไหม เก็บได้นะครับ ปักก็มีแสงเหมือนกันนะครับ ดอกไม้พวกนี้ก็เก็บได้นะครับ สามารถนำไปปลูกตกแต่งบ้านได้เหมือนกันเนาะ หลายๆคนก็คงจะได้ยินเสียงกันในตอนนี้นะครับ ก็คือ เอ่อ เป็นเสียงจิ้งหรีดจักจั่นร้องในเวลากลางคืนนะ ถ้าใครอยู่ในเมืองก็อาจจะไม่ค่อยมีเสียงนี้เท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็นเสียงแบบเสียงรถวิ่งผ่านหน้าบ้านกันซะมากกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงแบบเสียงธรรมชาติที่อยู่แบบในชนบทเลยนะครับ เสียงประมาณนี้แหละนะ ถ้าบ้านใครที่อยู่ชนบทก็คงจะคุ้นเคยกันดีกับเสียงจิ้งหรีดร้องเวลากลางคืนแบบนี้ ถ้าเราได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องในเวลากลางคืนเนี่ย ก็จะรู้สึกนอนแล้วก็สดชื่นขึ้นนะครับ เห็นไหม ก็จะได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวเปิดผู้ล่ามอนก่อน โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศในเวลากลางคืนนะ มีหมอกสีเขียวๆเต็มเลย อุ้ยตก โอเค นี่ก็จะเป็นสภาพอากาศในเวลากลางคืนนะครับ ก็จะมีหมอกสีเขียวๆเต็มไปหมดเลย บรรยากาศมันทำให้นึกถึงหนังผีอ่ะ อ่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นบรรยากาศของ เอ่อ ป่าดงดิบ ถ้าผมเดินมาตรงเนี้ย เห็นไหม ท้องฟ้าก็จะกลายเป็นสีฟ้า แล้วก็มืดๆหน่อย อ่า ตรงเนี้ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนบรรยากาศตอนกลางคืนที่ปกตินะครับ ประมาณนี้ นี่ ตรงนี้มีเสียงจิ้งหรีดนะครับ ถ้าเราลงไปด้านล่างก็จะได้ยิน อันนี้ดอกไม้เรืองแสงเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็จะมีหิ่งห้อยด้วยนะ หิ่งห้อยที่เป็นแบบแสงพุ่งขึ้นมาจากพื้นอะ แบบนั้นก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับ ก็จะมีหิ่งห้อยด้วย แต่นี่คือไม่ขึ้นอะ อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของป่าดงดิบนะครับ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะ บรรยากาศแบบนี้ แต่ถ้าเข้ามาตรง เกาะลอยฟ้าเนี่ยก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็พามาดูไบโอมเกาะลอยฟ้าในแพทเซิร์ฟจีนปัจจุบันนะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามแปด นะ ก็พามาดูว่าเขาอัปเดตอะไรไปบ้างนะครับ เขาก็จะอัปเดตนี่เลยนะครับ ก็คือตัวที่เป็นเกาะลอยฟ้าเนี่ย เขาจะให้เป็น เกาะลอยฟ้าสลับกับภูเขาสูงนะครับ ภูเขาสูงแหลม แล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนหน้าผาเลยนะครับ ก็สลับกับเกาะลอยฟ้าไปนะ เกาะลอยฟ้าก็จะมีน้อยลงนะครับ เพียงแต่ว่าก็จะมีภูเขาสูงเนี่ยสลับ กับเกาะลอยฟ้าอยู่แบบนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ